สายเนื้อห้ามพลาดเมนูนี้เด็ดขาดเลยครับ เชฟทำเมนูนี้ขึ้นมาเพราะว่าชอบเนื้อเป็นพิเศษเหมือนกันครับ เมนูคั่วเนื้อหน่อไม้ดองครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาทำกันเลยดีกว่าครับ เริ่มนำหน่อไม้ดองเนี่ยมาต้มเพื่อน้ำทิ้งสักหนึ่งทีก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่พริกตำลงไปครับ เราจะผัดพริกก่อนเลยนะครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ แล้วก็นี่ครับเทคนิคเลยครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ผัดให้พริกแกงเผ็ดเนี่ยแตกตัวออกให้หมดเลยครับ นี่แหละครับ สร้างความเข้มข้นให้กับผัดเนื้อของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อสับลงไปเลยครับ หรือเนื้อบดก็ได้ครับ เนื้อพอชิ้นมันใหญ่ๆ บางทีก็เหนียวเนาะ ก็นี่แหละครับนำมาบดนำมาสับนี่แหละครับ เวลากินก็จะได้เข้มข้นตามสไตล์เชฟเนี่ยแหละครับ ผัดทุกอย่างให้สุกให้หมดเลยครับ กลิ่นฟุ้งขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองของเราครับ หน่อไม้ดองพอต้มเสร็จแล้วเนี่ยเชฟจะนำมาหั่นให้เล็กลงเล็กน้อยนะครับ เวลาทานก็จะได้ง่ายด้วยไม่ใช่ชิ้นมาใหญ่ๆเลยนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกหมดแล้วครับ กลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวนไปหมดแล้ว เราจะมาปรุงรสชาติกันเลยครับ เริ่มจากผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็น้ำปลาขาดไม่ได้เลยนะ มันต้องมีกลิ่นของน้ำปลากลิ่นไหม้ๆขึ้นมาเนี่ยนะแล้วก็ผัดทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดครับ ถ้าใช้เป็นกระทะเหล็กนี่ก็จะมีกลิ่นกระทะคั่วขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ แล้วแต่ของที่มีครับ ไม่พอครับโรยใบมะกรูดฉีกลงไปเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกครับมันต้องมีความเข้มข้นแล้วก็มีความคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้นะครับ โรยใบกะเพราเข้าไปอีกครับ โอ้โห กลิ่นนี่ฟุ้งคูณ2เข้าไปเลยนะครับ ผัดให้ใบกะเพราโดนความร้อนให้หมด ขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ไม่ดำครับ เมนูนี้นะครับ ข้าวสวยต้องเข้ามาแล้วครับ ข้าวสวยร้อนๆนะลองคิดตามดูนะครับ ตักลงไปราดบนข้าว หยอกน้ำปลาดีๆกลิ่นหอมๆอีกหน่อยนึงนะครับ โอ้ย ข้าวจะไม่หมดหม้อได้ยังไงล่ะครับ เมนูนี้ลองทำตาม